ตอนที่ 4 นะคะก็จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายและจรรยาบรรณที่เกี่ยวข้องนะคะเราจะเห็นได้ว่าการให้การพยาบาลในจิตเวชเนี่ยสิ่งที่สำคัญพยาบาลในจิตเวชต้องเข้าใจนะคะสิทธิของผู้ป่วยจิตเวชด้วยซึ่งสิทธิของผู้ป่วยจิตเวชนี้นะคะก็จะมีความ เหมือนกับคนไข้อื่นๆตรงส่วนที่ว่าสิทธิมนุษยชนด้านสุขภาพนะคะเขามีสิทธิที่จะได้รับการบริการเพื่อสุขภาพของเขานะคะเพื่อรักษานะคะการเจ็บป่วยทางจิตของเขานะคะมีสิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในเวชระเบียนนะคะมีสิทธิที่จะปฏิเสธการรักษาสิทธิจะได้รับการปกปิดข้อมูลนะคะซึ่ง WHO ได้บอกว่า ผู้ป่วยทางจิตนะคะจะมีบทบาททางนี้นะคะสิทธิมนุษยชนแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิทธิผู้ป่วยทางจิตเวชนะคะสิทธิที่จะปฏิเสธการรักษาตรงนี้ไม่มีนะคะค่ะ สิทธิที่2นะคะสิทธิของบุคคลตามรัฐธรรมนูญค่ะนะคะเราจะเห็นได้ว่าผู้ป่วยทางจิตเวชมีสิทธิของบุคคลตามรัฐธรรมนูญได้แก่ศักดิ์ศรีนะคะในการที่จะได้รับการรักษานะคะแล้วก็โดยที่เขาจะได้รับการคำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะบุคคลที่มีคุณค่านะคะค่ะนอกจากนี้นะคะสิทธิและเสรีภาพนะคะ ในของบุคคลตามรัฐธรรมนูญเราจะเห็นได้ว่าสิทธิเสรีภาพบางส่วนนี้นะคะผู้ป่วยทางจิตเวชนั้นจะมีข้อจำกัดได้แก่สิทธิเสรีภาพนะคะในการใช้ชีวิตนะคะ การเดินทางการเลือกที่อยู่นะคะ แล้วก็สิทธิ ตรงนี้นะคะเขาจะไม่มีนะคะเพราะว่าจะมีข้อจำกัดนะคะในด้านของจะเป็นข้อจำกัดของสิทธิของผู้ป่วยทางจิตเวชนะคะแล้วก็ส่วนของสิทธิผู้ป่วยในฐานะพลเมืองไทยนะคะเราจะเห็นได้ว่าผู้ป่วยทางจิตเวชมีสิทธินะคะตรงส่วนนี้ในฐานะพลเมืองไทยซึ่งจะมีความเหมือนกับว่าสิทธิ10ประการนะคะสิทธิของผู้ป่วยนั่นเองนะคะซึ่งตรงส่วนนี้นะคะสภาการพยาบาลนะคะแล้วก็สภาวิชาชีพต่างๆนะคะให้การยอมรับสิทธิของผู้ป่วย10ประการในส่วนนี้แล้วก็ประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะคะ สำหรับการให้การพยาบาลผู้ป่วยทางจิตเวชจะพบได้ว่าผู้ป่วยทางจิตเวชนะคะเขาจะไม่จะขาดความสามารถในด้านของการควบคุม การคิดการรับรู้ความรู้สึกอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีข้อจำกัดใน4ด้านคือสิทธิในการทำนิติกรรมนะคะสัญญานะคะการหย่าการสมรสนะคะ สิทธิในการทำสัญญาซื้อขายนะคะรวมทั้งสิทธิในการทำนิติกรรมต่างอื่นๆนะคะ แล้วก็ขาดสิทธิในด้านของการให้ความยินยอมในการเข้ารับการรักษานะคะเพราะว่าผู้ป่วยทางจิตเวชไม่สามารถควบคุมตนเองได้เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเขามีอาการนะคะแบบอาการฉุกเฉินนะคะอาการจิตเวชฉุกเฉินเขานะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาโดยที่อาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองนะคะแต่ถ้ายังไม่มีอาการทางด้านจิตเวชฉุกเฉินนะคะการเข้ารับการรักษาในสถานบริการทาง ทางโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยค่ะก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการยินยอมนะคะจากผู้ปกครองโดยชอบธรรมนะคะเสียก่อนนะคะนอกจากนี้ผู้ป่วยทางจิตเวชก็จะมีขาดสิทธิในการดำรงชีวิตอย่างอิสระไม่สามารถเดินเพ่นพ่านนะคะเดินเที่ยวเร่ร่อนได้นะคะในชุมชนในสังคมต่างๆนะคะแล้วก็สิทธิในเขามีสิทธิในการละเว้นโทษเมื่อกระทำความผิดทางอาญาเขามีสิทธิตรงส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยทางจิตเวชเมื่อกระทำผิดแล้วนะคะเมื่อพบว่าผู้ป่วยทางจิตเวชนี้นะคะเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชถ้าเขาทำความผิดทางอาญาเขาจะได้รับการละเว้นโทษแต่อย่างไรก็ตามค่ะเขาจำเป็นต้องถูกส่งไปที่โรงพยาบาลจิตเวชเพื่อได้รับการบำบัดรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ นอกจากนี้นะคะ พยาบาลก็จำเป็นต้องเข้าใจถึงหลักจริยธรรมนะคะของวิชาชีพทางการพยาบาลนะคะซึ่งพยาบาลจะมีต้องเข้าใจเรื่องของสิทธิของผู้ป่วยในการตัดสินใจอย่างอิสระนะคะมีออโตโนมีนะคะการทำให้การพยาบาลต่างๆต้องคำนึงถึงประโยชน์ของผู้ป่วยเป็นสำคัญนะคะแล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่างๆป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยนะคะพยาบาลจำเป็นต้องให้การดูแลผู้ป่วยด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็รักษาความลับของผู้ป่วยนะคะนอกจากว่าจะมีการให้ข้อมูลกับทีมสุขภาพเพื่อการรักษาเท่านั้นนะคะนอกจากนี้นะคะพยาบาลจำเป็นที่ต้องให้การพยาบาลแต่ผู้ป่วยแต่ละบุคคลอย่างเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับผู้ป่วยอันนี้สำคัญกับผู้ป่วยทางจิตเวชมากเพื่อที่เขาจะได้รับรู้นะคะ สิ่งต่างๆสภาพแวดล้อมอย่างอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเองนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นหลักจริยธรรมของผู้ป่วยแต่อย่างไรก็ตามค่ะนะคะเราจะพบได้ว่าพยาบาลทางจิตเวชเนี่ยพบว่าอาจจะมีประเด็นทางจริยธรรมนะเพราะว่าในสิทธิในเรื่องของการควบคุมอิสรภาพของผู้ป่วยจิตเวชบางครั้งเขาอาละวาดนะคะแล้วก็อาจจะทำร้ายตนเองและผู้อื่นดังนั้นเนี่ยนะคะก็จะเกิดประเด็นทางจริยธรรมในส่วนนี้ในเรื่องของการควบคุมอิสรภาพของผู้ป่วยถ้าไม่ให้การรักษานะคะก็จะเกิดภาวะของการละเว้นนะคะการปฏิบัติหน้าที่นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะประเด็นทางจริยธรรมที่พบได้อีกก็คือในเรื่องของการใช้เครื่องผูกมัดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นการผูกมัดอะไรต่างๆจะทำให้เขาขาดเสรีภาพแต่อย่างไรก็ตามค่ะในภาวะที่เขามีการเจ็บป่วยยังไม่สามารถควบคุมตนเองได้นะคะมีภาวะอาการจิตเวชฉุกเฉินนะคะก็จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องผูกมัดอะไรต่างๆตามความจำเป็นนะคะ แล้วก็ประเด็นทางที่เราพบทางจริยธรรมอีกตัวนึงก็คือเรื่องของการบำบัดรักษาโดยที่ผู้ป่วยไม่ยินยอมในการรักษานะคะเพราะฉะนั้นในส่วนเหล่านี้เนี่ยการให้การบำบัดรักษาทางจิตเวชฉุกเฉินนะคะผู้ป่วยยังไม่สามารถที่จะเราอาจจะให้การรักษาได้โดยที่ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องให้การยินยอมแต่อย่างไรก็ตามค่ะในโรงพยาบาลนะคะจำเป็นต้องได้รับการยินยอมจากผู้ ดูแลนะคะหรือว่าผู้ดูแลโดยชอบธรรมนะคะผู้ปกครองของผู้ป่วยนะคะนั้นก็จะมีเรื่องของการเก็บรักษาความลับของผู้ป่วยนั้นพยาบาลต้องระวังนะคะการให้ความลับต่างๆเพราะว่าในเรื่องของการเจ็บป่วยทางจิตเวชนี้เป็นสติ๊กมานะคะสำหรับผู้ป่วยทางจิตเวชดังนั้นการที่เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลการเจ็บป่วยเราต้องมั่นใจนะคะต้องให้กับทีมผู้ป่วยหรือกับครอบครัวผู้ป่วยที่เขาดูแลผู้ป่วยนะคะจริงๆนะคะค่ะนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือเป็นประเด็นทางจริยธรรมเช่นผู้ป่วยมีสิทธิในการฆ่าตัวตายหรือไม่อันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะคะที่ถกเถียงกันเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นพยาบาลจำเป็นต้องคำนึงถึงประเด็นทางจริยธรรมต่างๆนะคะเพื่อที่จะป้องกันนะคะสิ่งต่างๆนะคะ ที่จะเป็นปัญหาทางจริยธรรมต่อไปค่ะ กฎหมายนะคะพยาบาลจำเป็นต้องเข้าใจกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตซึ่งจะมีกฎหมายที่สำคัญก็คือพระราชบัญญัติสุขภาพจิตแห่งชาตินะคะพ.ศ. 2551 แล้วก็ฉบับที่2นะคะที่มีการปรับปรุงนะคะก็คือพ.ศ. 2562 ค่ะที่มีการปรับปรุงในประเด็นต่างๆที่เป็นปัญหานะคะได้แก่ประเด็นในเรื่องของ ผู้ดูแลนะคะแล้วก็ ผู้ที่ให้การบำบัดรักษานะคะผู้ที่มีการเจ็บป่วยทางจิตนะคะรวมถึงค่าตอบแทนผู้ดูแลแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของระบบนะคะของการจัดการนะคะดูแลผู้ที่มีการเจ็บป่วยทางจิตนะคะ ประเด็นทางกฎหมายที่พบบ่อยนะคะก็ได้แก่การไม่ช่วยเหลือนะคะหรือการปฏิเสธการประกอบวิชาชีพอย่างเช่นผู้ป่วยที่มีอาการเช่นทำร้าย พยาบาลนะคะอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะหรือทำร้ายผู้ป่วยอื่นอย่างเงี้ยค่ะถ้าพยาบาลไม่ช่วยเหลือนะคะก็มี อาจจะมีความผิดทางอาญาได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าไม่ช่วยเหลือหรือปฏิเสธการประกอบวิชาชีพนะคะนอกจากนี้การพยาบาลโดยผู้ป่วยไม่ยินยอมนะคะมีการผูกมัดอะไรต่างๆการกักขังอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะพยาบาลอาจจะนะคะ มีความผิดทางอาญาได้นะคะนอกจากนี้การปล่อยปละละเลยผู้ป่วยเดินนะคะหลงนะคะ ไปหลงทางอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ถือว่าอาจจะมีความผิดฐานทอดทิ้งปล่อยปละละเลยผู้ป่วยด้วยเหมือนกันนะคะความผิดฐานเปิดเผยความลับกับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องอันนี้การพูดคุยนะคะข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยนะให้กับคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอันนี้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิดเผยความลับของผู้ป่วยนั้นต้องมั่นใจนะคะว่าควรจะเปิดเผยนั้นเท่านั้นได้แก่กับทีมสุขภาพนะคะแล้วก็มีประเด็นทางกฎหมายอีกอันก็คือความเสี่ยงในการถูกทำร้ายร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะพยาบาลจำเป็นจะต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็จะต้องคำนึงนะคะว่าทำยังไงที่เราจะให้การพยาบาลนะคะผู้ที่มีการเจ็บป่วยทางจิตเวชนะคะได้อย่างปลอดภัยนะคะป้องกันการเกิดการ อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวผู้ป่วยเองนะคะกับตัวพยาบาลนะคะแล้วก็กับคนอื่นๆอีกด้วยนะคะ ดังนั้นพยาบาลจำเป็นต้องเข้าใจนะคะแล้วก็มีหลักการพยาบาลเพื่อป้องกันการเจ็บป่วย ป้องกันการเกิดปัญหาทางกฎหมายและจริยธรรมนะคะได้แก่ประกอบวิชาชีพภายใต้กรอบของกฎหมายจริยธรรมจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพนะคะสนใจศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะคะให้การพยาบาลอย่างเต็มความรู้ความสามารถนะคะรวมทั้งการให้การพยาบาลด้วยสติมีการตระหนักรู้ในตนเองนะคะให้การพยาบาลตามมาตรฐานทางการพยาบาลนะคะแล้วก็ทำจริยธรรมทางการพยาบาลอีกด้วยนะคะป้องกันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนไข้นะคะคำนึงถึงประโยชน์ของคนไข้เป็นหลักนะคะต้องมีความไวนะคะต่อการสังเกตอาการเปลี่ยนแปลงต่างๆของผู้ป่วยนะคะแล้วก็พยาบาลจำเป็นต้องมีการบันทึกข้อมูลทางการพยาบาลด้วยนะคะใช้กระบวนการพยาบาลนะคะเป็นเครื่องมือแล้วมีการบันทึกทางการพยาบาลอย่างถูกต้องชัดเจนครบถ้วนกระทัดรัดนะคะว่าเกิดขึ้นอะไรบ้างและผลจากการให้การพยาบาลแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ให้การพยาบาลไปแล้วในแต่ละช่วงนะคะอันนี้ข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะในทางกฎหมายนะคะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะ ต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นพยาบาลนะจำเป็นต้องระมัดระวังให้ความเชื่อมั่นสร้างความไว้วางใจรับฟังเฝ้าระวังผู้ป่วยด้วยความใส่ใจนะคะตระหนักรู้ในตนเองนะคะสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะกับผู้ป่วยและครอบครัวรวมทั้งทีมสุขภาพ ใช้สัมพันธภาพเพื่อการบำบัดใช้การสื่อสารนะคะเพื่อการบำบัดนะคะซึ่งจะมีหลักการที่สำคัญนักศึกษานะคะจำเป็นที่ต้องไปศึกษาต่อไปนะคะในบทต่อๆไปนะคะแล้วก็ จำเป็นที่จะ พยาบาลทางจิตเวชนะคะจะมีบุคคลที่สำคัญนะคะที่จะมีบทบาทที่สำคัญทั้ง4มิติเลยนะคะในด้านของการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันการเจ็บป่วยทางจิตเป็นบทบาททางด้านของการบำบัดรักษาผู้ที่มีปัญหาการเจ็บป่วยทางจิตรวมทั้งการฟื้นฟูสภาพทำยังไงนะคะที่จะทำให้ผู้ที่เจ็บป่วยทางจิตสามารถกลับเข้าไปอยู่ในสังคมนะคะ สามารถที่จะ ปรับตัวนะคะแล้วก็มีวิธีการเผชิญกับปัญหาที่เหมาะสมนะคะเรียนรู้ทักษะต่างๆที่จำเป็นนะคะที่เขาจะสามารถอยู่ร่วมในสังคมได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะทำยังไงนะคะที่เขาจะสามารถเป็นคนดีเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมการให้โอกาสเขาเป็นสิ่งที่ดีนะคะทำยังไงที่เราจะช่วยเขาได้ให้เขาเป็นคนดีนะคะเป็นพลเมืองที่ดีในสังคมนะคะกลับไปอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขค่ะอาจารย์ก็ขอฝากนะคะ บทบาทของพยาบาลนะคะ จิตเวชนะคะทำยังไงนะคะที่เราจะมีส่วนร่วมกันนะคะในการดูแลนะคะประชาชนให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่มีการเจ็บป่วยทางจิตค่ะนะคะค่ะให้เป็นพลเมืองดีที่สำคัญก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ